สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ทุกท่านนะคะ วันนี้ 14 เมษายน 2568 นะคะ ก็เป็นวันครอบครัวนะคะ หลายท่านอาจจะพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ในวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ว่าเรื่องของข่าวนะคะ ยังคงต้องติดตามกันอย่างเข้มข้นนะคะ โดยเฉพาะ เหตุการณ์นะคะ อาคารของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่นะคะ ที่ถล่มลงมา เนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหววันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ ซึ่งจนถึงวันนี้ผ่านมา 17 วันแล้วนะคะ การค้นหาผู้สูญหายบริเวณจุดเกิดเหตุอาคารสตง.ถล่มนั้นยังคงดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ หลายคนได้หยุดพักผ่อน แต่ว่าเจ้าหน้าที่นะคะ กู้ภัยเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ทุกส่วนเลยที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะคะ ในการที่จะค้นหาผู้สูญหายรวมถึงให้กำลังใจครอบครัวของผู้สูญหาย ซึ่งก็เป็นแรงงานที่ปฏิบัติงานนะคะ อยู่ในอาคารที่กำลังก่อสร้างนะคะ ซึ่งอย่างที่เห็นในภาพนะคะ ทุกท่านคะ การค้นหานั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ ใช้เวลา 17 วันนะคะ ผ่านไปนะคะ ล่าสุดนะคะ จากรายงานสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ในการค้นหานะคะ ผู้สูญหายจากเหตุอาคารถล่มนะคะ วันนี้นะคะ ตัวเลขของ การปฏิบัติงานนะคะ จากจำนวนผู้ประสบเหตุ 103 รายนะคะ ก็พบร่างผู้เสียชีวิต 41 รายค่ะ แล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามอีก 53 รายนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ยังคงต้องให้กำลังใจนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยนะคะ ที่ยังคง ไปค้นหาผู้สูญหายนะคะ กองของซากตึก อาคารสตง. 30 ชั้นนะคะ ที่พังถล่มลงมานะคะ กลายเป็นกอง เศษปูนเศษเหล็กนะคะ ที่สูงเท่าตึก 4 ชั้นนะ มีความพยายามในการที่ใช้รถเครนรถแบ็คโฮอย่างที่ทราบนะคะ มา ในการที่จะ ค้นหาแล้วก็ แน่นอนค่ะ ตึกที่ถล่มลงมานั้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการหาสาเหตุนะคะ ซึ่ง อย่างที่ทราบกันนะคะ ในทุกๆวันตอนนี้เองนะคะ ทาง DSI ซึ่งก็มีการทำคดีนี้ รวมถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไป ในจุดเกิดเหตุนะคะ ไปเก็บพยานหลักฐานเพื่อที่จะค้นหานะคะ สาเหตุของอาคารถล่มนะคะ ซึ่ง วันนี้เองก็เลยจะชวนทุกคนนะคะ มา คุยกันนะคะ ถึงการไขปริศนาอาคารสตง.ถล่มนี้แหละค่ะ เพราะว่าจริงๆนะ จากการที่ได้ไปพูดคุยหลายส่วน แล้วก็ไปติดตามเรื่องของข่าว จนล่าสุดนะคะ เราไปเจอเรื่องของ ข้อสันนิษฐานจากนักวิศวกรเชิงโครงสร้างนะคะ อย่างที่ได้เคยสัมภาษณ์ท่านศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างมาเนี่ยนะคะบอกว่า พบปล่องลิฟต์นะคะที่เป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดของการก่อสร้างอาคารแล้วก็เป็นจุดที่จะต้อง เป็นตัวชี้วัดในการแบกรับ เรื่องของแผ่นดินไหว พังลงมาก่อนจากตึกอาคารสตง.ซึ่งเป็นลักษณะที่เจอนะคะปัญหาคล้ายๆกับอาคาร3แห่งในกรุงเทพมหานครที่เสียหายจากแผ่นดินไหวและเกิดเป็นจุดตั้งต้นนะคะที่ได้ไปสืบหาว่า ตัวปล่องลิฟต์ที่ว่าเนี่ยมัน จะเป็นสาเหตุของอาคารถล่มนี่หรือไม่นอกเหนือจากที่นะคะประเด็นทั้งสื่อมวลชนนะสังคมนะทุกภาคส่วนช่วยกันติดตามนะคะว่ามันมี การทุจริตหรือมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะใน ส่วนของ บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะแล้ว ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโครงการนี้หรือไม่นะคะเดี๋ยวจะพยายามที่จะมาคุยแล้วก็ ชวนทุกคนมาคุยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจากการที่ไปติดตามไปพูดคุยมา แล้วเจออะไรบ้างที่จะนำไปสู่การไขปริศนาอาคารสตง.ถล่มครั้งนี้นะคะคือสิ่งสำคัญแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องการที่จะรู้ว่าทำไมอาคารที่มีความสูง30ชั้นที่มีงบประมาณในการก่อสร้างนะคะ 2,131 ล้านบาทที่มีการแก้ไขงบประมาณกันมาเพิ่มมาทีหลังนี้นะคะถึงพังถล่มเพียงตึกเดียวในประเทศไทยเพียงตึกเดียวในกรุงเทพมหานครทั้งๆที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่เมืองบันทะเล ประเทศเมียนมามากกว่า 1,000 กิโลเมตรนี่คือสิ่งที่ทุกคนตั้งคำถามว่าอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแห่งนี้ทำไมถึงพังถล่มแบบพังราบ ลงมากับพื้นนะคะลักษณะที่บอกว่าเป็นแพนเค้กลงมาเลยเป็นภาพที่ทุกคนตกใจแล้วก็เป็นภาพที่แม้กระทั่งวิศวกรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญเองก็ยังบอกว่านี่คือประวัติศาสตร์จากการที่ตึกถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวที่ต้องบันทึกสถิติโลกกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจริงๆอย่างที่ทราบว่าสื่อของไทยเรานะคะให้ความสำคัญกับการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุเรื่องนี้นะคะกันอย่างมากทีเดียวนะคะครั้งนี้เราเห็นนะคะว่าสื่อมวลชนของไทยเรานะช่วยกันทำหน้าที่เรื่องนี้อย่างมากเลยนะคะ แต่ในส่วนของ การเชื่อมต่อการต่อจิ๊กซอว์นะคะ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะต้องมาชวนกันตั้ง จุดในการหาข้อสงสัยอาจจะเป็นเรื่องแรกก่อนวันนี้นะคะเดี๋ยวเปิดภาพที่ยังไปเจอนะคะที่ตั้งของบริษัทร่วมค้ากิจการร่วมค้านะคะ PKW นะซึ่งเป็นผู้ควบคุมก่อสร้างนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนว่าหนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็นคีย์แมนสำคัญของการสร้างอาคารสตง.นี้นะคะ เขา มีการมาเซ็นสัญญาลงนามกับทางสตง.แล้วทางบริษัท ที่เป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ย ไปเจอนะคะในเอกสารการแก้ไขแบบของทางสตง.ค่ะซึ่งอย่างที่ได้รายงานข่าวไปนะคะว่าการที่ไปเจอแบบ ที่มีการแก้ไขโดยเฉพาะปล่องลิฟต์เนี่ยค่ะก็เป็นที่มาของการที่ทำให้ยามเองเนี่ยไปค้นหาต่อว่าการแก้ไขแบบปล่องลิฟต์เนี่ยมันมี คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขแบบมีใครบ้างและพอเรานำเสนอข่าวไปนะก็อย่างที่ทราบว่า มีการปรากฏตัวนะคะของคนที่เซ็น ชื่อเป็นผู้ควบคุมงาน นะคะในการแก้ไขแบบปล่องลิฟต์นะคะ ของกิจการร่วมค้า PKW นั่นก็คือคุณสมเกียรติชูแสงสุขอย่างที่เรียมได้รายงานไปในข่าวแล้วก็ปรากฏว่าคุณ สมเกียรติชูแสงสุขเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยลายเซ็นของเขาอ่ะไม่ตรงนะคะกับลายเซ็นที่ถูก นำไปใช้ในเอกสารของสตง.นะคะคุณสมเกียรติชูแสงสุขเขาก็เป็นวิศวกรนะคะเป็นถึงประธานนะคะคลินิกช่างของวิศวกรรมสถานนะคะ แห่งประเทศไทยนะคะก็มีเอกสารนะคะตัวนี้นะที่ปรากฏอยู่ในรายงานของสตง.นะคะมีลายเซ็นของ คุณ สมเกียรติชูแสงสุขนี่แหละค่ะนะคะมาบอกว่า ชื่อนั้นน่ะชื่อของเขาแต่เขา ไม่ได้เซ็นลายเซ็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณสมเกียรติก็ ไม่ได้เป็นผู้ควบคุมงานนะคะในโครงการนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทกิจการร่วมค้า PKW เลยนะคะเมื่อวานคุณสมเกียรติก็ไปที่สน.วังทองหลางนะคะแล้วเนี่ยค่ะคุณสมเกียรติเขาก็ให้ดูว่าลายเซ็นจริงๆของเขาแบบนี้นะอันนี้คุณสมเกียรติเขาอนุญาตแล้วนะคะไม่ผิด PDPA คุณสมเกียรติอนุญาตเพื่อจะได้เอามายืนยันเทียบกับเอกสารของทางสตง.ที่นำมาแสดงเนี่ยนะคะว่าเป็นการลงนามการยินยอมของการแก้ไขแบบโดยผู้ควบคุมงานนะคะซึ่งทางคุณสมเกียรติบอกว่า ไม่ใช่คุณสมเกียรติแน่นอนนะแล้วก็คุณสมเกียรติไม่ได้เซ็นแบบนี้คุณสมเกียรติเองนะคะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทกิจการร่วมค้า PKW คุณสมเกียรติบอกว่า ตัวคุณสมเกียรติเนี่ยเป็นวิศวกรมานะคะ30 ปีแล้วค่ะแล้วก็ ไม่ได้แค่ว่าไม่ได้ทำอาชีพผู้ควบคุมงานมา 20 กว่าปีคือในวงการวิศวกรเขาบอกคือคนที่จะทำแบบผู้เป็นวิศวกรที่ควบคุมงานเขาก็ต้องแบบ มีคล้ายๆก็เป็นต้องมีลายเส้นด้วยแล้วก็แต่คุณ สมเกียรติเนี่ยเขาไม่ได้ทำมา 20 ปีแล้วดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นผู้ควบคุมงานโครงการนี้ แต่คุณสมเกียรติบอกว่าพอไปค้นข้อมูลก็เคยได้รับการติดต่อนะ ให้ไปเป็นผู้ควบคุมงานในปี 63 ซึ่งเป็นช่วงที่มีการ ก่อนจะมีการเซ็นสัญญากับทางสตง.นะคุณสมเกียรติเขาบอกก็เคยไป มีคนมาติดต่อแต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไปไม่มีการติดต่อกลับก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไรกันไปแล้วโครงการสตง.เป็นยังไงก็ไม่รู้เรื่องจนผ่านมา5ปีมารู้ก็วันที่แอมเปิดเผยข่าวนี่แหละค่ะว่าเจอเอกสารมีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขแบบการแก้โดยเฉพาะการแก้ไขแบบปล่องลิฟต์ซึ่งเรามองว่ามันคือหัวใจสำคัญของการที่จะไขปริศนาอาคารสตง.ถล่มแห่งนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบ รายงานข่าวออกไปพอคุณสมเกียรติเขาไปเห็นชื่อเขาเขาก็ตกใจแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่เขาในการที่จะไปเซ็นเรื่องนี้อย่างแน่นอนลายเซ็นปลอมแอบอ้างชื่อแล้วคุณสมเกียรติก็ยืนยันนะวันนี้บอกว่าไม่เคยมีการขายชื่อให้ไปใช้เพราะว่าไม่เคยได้รับเงินซึ่งปกติแล้วผู้ควบคุมงานเขาจะได้รับเงินกันเป็นเดือนๆด้วยนะคะเป็นรายเดือนและต้องอยู่ประจำที่ไซต์งานดังนั้นคุณสมเกียรติไม่เคยไปที่ไซต์งานไม่เคยรับรู้เรื่องนี้นะคะนั่นคือ การไขปริศนาอันแรกก่อนแล้วว่าในการทำงานนะของผู้ควบคุมงานนั้นมีการปลอมแปลงเอกสารมีการปลอมแปลงลายเซ็นนะคะดังนั้นการแก้ไขแบบที่มีการนำเสนอนะคะหรือการขอความยินยอมการขอความเห็นจากผู้ออกบริษัทผู้ออกแบบหรือผู้ควบคุมงานนั้นจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนแล้วเพราะเขาใช้เอกสารปลอมมีการแก้ไขแบบแล้วทำไปตามแบบหรือไม่และไอ้ตัวปล่องลิฟต์ที่บอกว่าจะมีปัญหานั้นอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขแบบเหมือนกันเนี่ยค่ะคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางคุณสมเกียรติกันนะคะว่าเขายืนยันเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็คุณสมเกียรติก็กลายเป็นตัวละครสำคัญนะคะในการที่จะนำไปสู่การไขปริศนาในการแก้ไขแบบโดยการเฉพาะการแก้ไขปล่องลิฟต์นะที่เราคาดว่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของอาคารถล่มหรือไม่ค่ะ
วันนี้ค่ะแล้วอันนี้มาแจ้งความหรือว่าเมื่อวานมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ไม่ได้รับแจ้งไม่ได้รับแจ้งความครับ เหมือนกับว่าถามทาง ผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ตอนหลังก็โทรมาให้มาวันนี้ เสร็จแล้วก็มีเห็นบอกว่าจะมีสน.บางซื่อมาร่วมด้วยครับ
เบื้องต้นที่เราเข้ามาพบตำรวจเนี่ยจะเกี่ยวกับ
ประมาณสัก 10:30 นน้องที่คลินิกช่างนี้ครับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ส่งเรื่องมาว่า ผมโดน เอาชื่อไปใช้ในโครงการ ทีแรกผมจะไม่รู้เลยว่าเป็นของสตง.พอตอนหลังถามมาเสร็จแล้ว ทำไมเรา <laughs> ไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็เลย ไปสืบดูว่าเอ๊ะตกลงผมเคยไปเซ็นให้เขาหรือเปล่า ตอนที่แรกเนี่ยก็เช็คไปที่ข้อมูลของสภานะเพราะว่าวิศวกรเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะต้องมีใบรับรองของทางสภา เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยทั้งออกแบบทั้งต่อเติมทั้งคือเหมือนกับ จะควบคุมงานหรือจะขออนุญาตอะไรเนี่ยที่สภาเนี่ยเขาต้องออก ใบรับรองให้เราด้วยเป็นกฎหมายนะครับ ทีนี้ผมไปเช็คแล้วก็ปรากฏว่าก็ไม่มีชื่อผมอยู่ในนั้นเราก็ไม่ได้เคยขออะไรโครงการนี้นะครับ พอเสร็จตอนหลังก็เลยบอกว่า น้องก็เลยส่ง เอกสารอีกฉบับหนึ่งมาก็คือเอกสารที่เขา ประชุมกันวันที่10นะฮะ ในประชุมวันที่10วันนั้นก็มีเอกสารที่มีชื่อกับลายเซ็นผมอยู่ในนั้นด้วย ปัญหาคือว่าในชื่อตรงนั้นเนี่ยก็เขียนว่าผมเป็นวิศวกรควบคุมงานผู้ควบคุมงาน
ในนามบริษัทอะไรครับ
ก็ของ IPK อะไร PKW อะไรสักอย่างนะฮะ ก็คือที่เขาเป็นคู่สัญญากับทางของราชการนะครับ ทีนี้ปัญหาคือตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่ผมเป็นวุฒิวิศวกร 20 กว่าปีเนี่ยผมไม่ได้รับเซ็นคุมงาน แต่จริงๆ อาชีพวิศวกรเนี่ยก็คุมงานได้นะฮะตอนเป็นภาคีผมก็คุมสามัญผมก็คุมแต่ผมเป็นวุฒิวิศวกรมาตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วผมก็เลยไม่ได้เซ็นคุมงานเพราะมันมีงานวิศวกรรมอื่นๆที่ผมทำได้อยู่ เพราะการที่ไปเซ็นคุมงานเนี่ย จรรยาบรรณของวิศวกรเนี่ยมันมีอยู่ คือถ้าคุณเซ็นคุมงานคุณรับคุมงานแล้วคุณไม่คุม คุณโดนร้องจรรยาบรรณได้วิศวกรเนี่ยเราจะกลัวที่สุดคือเรื่องผิดจรรยาบรรณเพราะว่าเวลาผิดจรรยาบรรณเนี่ยใบอนุญาตคุณโดนพักก็ได้โดนถอนก็ได้โดนภาคทัณฑ์ก็ได้นะฮะ ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใบอนุญาตเนี่ยเราโดนทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็กลายว่าวิชาชีพของเราเนี่ยก็คือช่วงนั้นจะใช้ไม่ได้ละ ฉะนั้นวิศวกรเราจะกลัวที่สุดก็คือเรื่องจรรยาบรรณครับ
เรียกได้ว่าประมาณ20 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยไปเซ็นรับงานที่ไหนเลยถูกต้องไหมฮะ
คุมงานเซ็นคุมงานนะฮะ
ก็คุมงาน
เพราะว่าวุฒิวิศวกรเนี่ยมันทำอื่นๆได้อยู่ครับ
โดยส่วนตัวแล้วเราประมาณทำอะไรเกี่ยวกับวิศวะครับ
ผมเป็นประธานคลินิกช่างนะฮะตัวนี้นะฮะคลินิกช่างของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะ ปกติเราก็ให้คำปรึกษาฟรีกับประชาชนอยู่แล้วทุกเสาร์ สุดท้ายของเดือนนะฮะ ก็อยู่ที่ อาคารวสทซอยรามคำแหง39เนี่ยอยู่ที่ชั้น6นะครับ10 โมงถึง4 โมงเย็นให้คำปรึกษาฟรีครับ ชาวบ้านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านก็ปรึกษาได้หมดครับ
เคยมีใครในโครงการนี้ติดต่อมาบ้างไหมคะ เหมือนอาจจะเอาโครงการมานำเสนอหรืออะไรเงี้ยมาพูดคุยมีบ้างไหมคะ
ตอนไหน
ตอนไหนก็ได้ค่ะในอดีตเนี่ยเคยมี สักครั้งไหมคะเกี่ยวกับโครงการเนี้ยค่ะ
ก็ตอนเริ่มต้นนะฮะที่ชวนให้มาร่วมโครงการนะฮะ
ใครเป็นคนชวนบริษัทอะไรฮะชวน
แค่ตอนเริ่มต้น
ก็เดี๋ยวผมว่าคุณคงสืบได้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปสืบดูแล้วกัน
เมื่อไหร่คะตอนเริ่มต้นเนี่ย
ปี63ครับ
พี่สมเกียรติครับ
สำหรับ บริษัท PKW เนี่ยเราเคยมีการติดต่อกันมาก่อนไหมคะก่อนหน้านี้
ก็ปี63ฮะ แต่เขาเป็นจอยเวนเจอร์นะมีหนึ่งในนั้นนะฮะก็เดี๋ยวไปลองหาดูนะฮะ
แต่ยืนยันว่าไม่เคยรับงานหรือรับเงินในการทำงานที่เกี่ยวข้องเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเอาชื่อไปใช้ยังไม่รู้เลยครับ ถ้าไม่พังลงมานี่ผมไม่รู้เลย
ลายเซ็นที่ถูกปลอมเนี่ยครับเราตรวจสอบดูแล้วเป็นลายเซ็นคล้ายๆเหมือนของเราไหมครับหรือว่าปลอมเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
จริงๆเห็นมีช่องอะไรที่เขาเอาไปเมื่อลงไปแล้วนะฮะจะเห็นว่าลายเซ็นผมเนี่ยออกทางของขวางกว้างๆไอ้ที่เขาเซ็นเนี่ยก็ออกสูงๆนะฮะขึ้น
แสดงว่าลายเซ็นปลอมนี้เขาอาจจะเคยเห็นลายเซ็นตัวจริงของพี่ถูกต้องไหมครับ
ก็คงต้องเห็นอยู่แล้วครับแต่ปัญหาคือดีแล้วที่เซ็นไม่เหมือน <laughs> ถ้าเซ็นเหมือนผมจะปวดหัว
ณปี63ที่เขามาชวนเราร่วมโครงการเนี่ยค่ะเราตัดสินใจไม่ร่วมเพราะอะไรอะคะ
ไม่ได้ไม่ร่วมนะฮะคือเขาหายไปเฉยๆคือมาคุยว่าจะชวนมีโครงการอย่างนี้นะมาชวน
เรามาตามที่อยู่ของบริษัท PN Synchronize ซึ่งเป็นบริษัทในกิจการร่วมค้า PNW นะคะซึ่งเป็นผู้ลงนาม เป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างในการสร้างอาคารสตง.นะคะซึ่งตามที่อยู่คือ 63/123 หมู่ 12 ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีก็มาพบนะคะว่าทางสน.บางซื่อค่ะก็ได้มา แปะหมายเรียกพยานนะคะ ซึ่งมาแปะไว้ที่หน้าบ้านนะคะเพื่อที่จะให้นายปฏิวัติสิริไทยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในสัญญา ในการร่วมก่อสร้างนะคะอาคารสตง.โดยมีการระบุนะว่าให้ไปพบนะคะพนักงานสอบสวนวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าลักษณะของบ้านที่เรามานะคะก็มีแต่บ้านว่างเปล่านะคะไม่มีคนอยู่จากการสอบถามก็บอกว่าน่าจะมีคนมานานๆครั้งนะคะแล้วก็สภาพบ้านในด้านในบ้านเนี่ยก็คือไม่มีผู้ที่อยู่อาศัยนะคะแต่เป็นลักษณะของบ้านที่ตั้งอยู่ใน หมู่บ้านค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบ้านนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท PN Synchronize นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทกิจการร่วมค้า PKW ซึ่งเป็นบริษัทคู่สัญญาในการควบคุมงานกับทางสตง.นะคะเราก็ไปตามหา ตามที่อยู่นี้เพราะว่าพอมีคนถูกแอบอ้างชื่อแอบอ้างลายเซ็นก็คือให้เป็นผู้ควบคุมงานกิจการร่วมค้า PKW นะคะก็ต้องไปหาค่ะว่าเขาจะรับผิดชอบต่อกรณีของคุณสมเกียรติชูแสงสุขยังไงนะไปตามที่อยู่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ที่เห็นนะคะคือตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 63/123 หมู่ที่ 12 ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีบ้านเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆบ้านแบบ ทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะแต่ว่าที่หน้าบ้านเนี่ยเราเห็นป้ายหมายเรียกจากสน.บางซื่อติดอยู่แล้วด้านในบ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่มีต้นไม้มีปลูกต้นไม้เหมือน มีคนพักอาศัยแต่จริงๆสอบถามจากเพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้มีคนเข้ามาอาศัยที่บ้านนานๆมาครั้งแล้วก็อาจจะมีคนมาตัดต้นไม้แล้วก็เนี่ยค่ะสิ่งสำคัญก็คือดิฉันก็ไปพบนะคะหมายเรียกนะคะจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อติดอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งหมายเรียกเนี่ยก็ติดอยู่นะคะน่าจะตั้งแต่วันที่8เมษายนนะคะแต่เป็นหมายที่ลงวันที่7เมษายนนะคะจากคณะพนักงานสอบสวนถึงนายปฏิวัติสิริไทยค่ะในหมายเรียกเนี่ยบอกว่าต้องการสอบปากคำเป็นพยานกรณีสถานที่ก่อสร้างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่หรือสตง.พังถล่มวันที่28มีนาคม2568เวลาประมาณ 13:20 น.ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าตามสัญญาจ้างควบคุมงานก่อสร้างอาคารสตง.แห่งใหม่นั้น มีตามสัญญาเลขที่ 024/2564 ซึ่งมีการลงนามกันที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2564 ระหว่างนายประจักษ์บุญยัง ตำแหน่งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และในสัญญาเรียกว่าผู้ว่าจ้างกับกิจการร่วมค้า PKW ตามหนังสือข้อตกลงของกลุ่มนิติบุคคลร่วมค้า ลงวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ซึ่งเป็นนิติบุคคลนะคะที่ประกอบไปด้วย 3 บริษัทด้วยกัน คือบริษัท PN Synchronize จำกัด โดยมีชื่อนายปฏิวัติสิริไทยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันกับบริษัทวอและสหาย Consultants จำกัด และบริษัท KP Consultants and Management จำกัด ซึ่งตกลงยอมรับร่วมกันและแทนกันต่อผู้ว่าจ้างในทุกกรณี โดยมอบอำนาจให้นายปฏิวัติสิริไทยเป็นผู้ลงนามแทนในสัญญา ซึ่งในสัญญาเรียกว่าผู้ให้บริการได้ตกลงทำสัญญาจ้างควบคุมงานก่อสร้างอาคารสตง.ค่ะ พนักงานสอบสวนจึงมีความจำเป็นต้องใช้เอกสารสัญญาจ้างควบคุมงานก่อสร้างอาคารที่ทำการสตง.แห่งใหม่เพื่อเป็นหลักฐานประกอบการสอบสวนและดำเนินคดีกับผู้ต้องหาตามกฎหมาย จึงให้นายปฏิวัติสิริไทยไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเป็นพยานและนำส่งเอกสารในวันที่ 11 เมษายนเวลา 10 นาฬิกานะคะ แล้วก็มีการ ฉันก็สอบถามนะคะคนที่อยู่ในแถวนั้นนะคะบอกว่าก็ไม่มีคนพักอาศัยในบ้านนี้ประจำจะเห็นคนเข้ามานานๆครั้งนะคะเป็นคนทำสวนทำความสะอาดไม่มีใครรู้จักเจ้าของบ้านแล้วก็ไม่ทราบว่าประกอบอาชีพอะไรแล้วก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยไม่มีป้ายชื่อบริษัทติดอยู่นะคะเป็นเนี่ยบ้านที่ไม่ได้หลังใหญ่เลยนะคะก็หลังเล็กๆนะคะ อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะคะที่แถวอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะก็นี่เป็นหนึ่งในบริษัทนะคะที่เกี่ยวข้องกับกิจการร่วมค้า PKW นะคะส่วนอีก2บริษัทคือบริษัทวอลและสหายคอซาแทนและบริษัท KP คอซาแทนอยู่ย่านรามคำแหงเดี๋ยวจะไป ติดตามดูนะคะว่าที่ตั้งของบริษัทเป็นอย่างไรซึ่งฉันเองก็ได้พยายามที่จะโทรศัพท์นะสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับสายรวมถึงสอบถามความคืบหน้ากับทางสน.บางซื่อนะคะว่าจะมี การที่ไป ที่การที่เรียกนะคะบริษัท ออกหมายเรียกพยานเหล่านี้มาเนี่ยมีใครมาบ้างหรือยังเพราะว่าเรียกมาตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนนะคะซึ่งก็น่าสนใจว่าทางสน.บางซื่อเนี่ยนะคะได้คุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับ บริษัทนี้อย่างไรแล้วบ้างอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะการไขปริศนาว่าการที่อาคารสตง.ถล่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรา ต้องหาว่าเพราะอะไรนะคะทำไมตึกถึงถล่มลงมาได้ซึ่งแน่นอนมันเป็นการ สอบสวน ข้อเท็จจริงซึ่งมีคณะกรรมการที่ทาง รองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงว่าเรียกว่าง่ายว่าเป็นคณะที่รัฐบาลตั้งขึ้นเนี่ยนะคะเขาหาสาเหตุอยู่แต่ว่าเขาใช้เวลาเขาขยายเวลาไปถึง30วันนะแต่ในระหว่างนี้นะคะจริงๆก็มีการตั้งคำถามจาก หลายหน่วยนะคะว่า มีการตั้งคำถามแน่นอนว่าตกลงแล้วเนี่ย เหตุที่ทาง ตึกสตง.ถล่มมันเพราะอะไรกันแน่นะแน่นอนเราก็พยายามหาคำตอบกันมาตั้งแต่ วันแรกของเหตุการณ์ตอนนี้ก็ผ่านมา17วันหน่วยงานสำคัญเลยนะคะนั่นคือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยก็เรียกว่ามีคำแถลงเป็นแบบเพรสมาแค่อย่างเดียวเมื่อ30มีนาคมนะเรายังไม่เคยการ ฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดจากทางสตง.นะคะมีเพียงเนี่ยค่ะเมื่อวันที่10เมษายนก็เรียกว่าเป็นการปรากฏตัวของทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะแล้วก็ทางรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตง.นี่นะคะ ที่ปรากฏตัว ต่อสื่อนะคะมี นายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยไปร่วมงานทำบุญนะคะที่เกิดเหตุแล้วก็เนี่ยนะคะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มของ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน2คนนำโดยนายสุทธิธงบุญนิธินะคะไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะคะที่สภาผู้แทนราษฎรซึ่ง การชี้แจงของสตง.ในที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ฟังข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะจากทางสตง.นะคะว่าสตง.เนี่ย มีการชี้แจงถึงที่มาที่ไปของโครงการนะมีการเปิดเผยสัญญาในการก่อสร้างโครงการนี้นะคะแล้วก็เปิดเผยนี่แหละค่ะเอกสารที่มีการแก้ไขแบบซึ่งจริงในการชี้แจงของสตง.เขาเอาเอกสารหลักฐานมายืนยันว่าเขาตามทำทุกขั้นตอนตามกฎหมายแต่บังเอิญว่า ในการชี้แจงของเขาเนี่ยเราก็ได้ เห็นนะคะความผิดปกติของเอกสารหลายจุดด้วยกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่า โครงการนะคะ ก่อสร้างนะคะของสำนักงานสตง.นะคะเราต้องเข้าใจในรูปแบบของขั้นตอนทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะ ตีโจทย์ว่าแล้วมันมีขั้นตอนไหนที่มันผิดปกติ ซึ่งนี่นะคะใน การชี้แจงของทางสตง.ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานนะคะ ถึง เอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็ ที่มาที่ไปของโครงการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นะคะ ต้นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะ โครงการนะคะการสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่เนี่ยนะคะก็อย่างที่ทราบว่าทางสตง.เนี่ยเขาได้ขออนุมัติงบประมาณจากทางคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่จะ นำมาก่อสร้าง สำนักงานเนี่ยด้วยวงเงินงบประมาณที่ครม.อนุมัติเนี่ยนะคะ เป็นวงเงิน 2,560 ล้านบาทนะคะแล้วขั้นตอนต่างๆที่เขาทำเนี่ยอย่างแรกเลยเมื่อครม.อนุมัติงบประมาณมาแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาต้องไปเรียกว่า ประมูลหาผู้ออกแบบค่ะ ซึ่ง จะทำกันในปี 2561 นะคะ ผู้ออกแบบเนี่ยก็ คือต้องเมื่อได้เงินได้งบประมาณแล้วจะสร้างตึก ตึกหนึ่งเนี่ยเขาต้องไปหาผู้ออกแบบก็ต้องมีการประมูลนะคะให้มีบริษัทที่มาออกแบบก่อนนะคะว่าจะออกแบบตึกอย่างไรนะคะก็ได้บริษัทผู้ออกแบบก็คือกลุ่มร่วมค้าบริษัท Forum Architect จำกัด และบริษัท My Heart นะคะอ่านว่า My Heart นะคะประเทศไทยจำกัด แล้วมีการลงนามสัญญาจ้างกันเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2561 ซึ่ง เมื่อได้ผู้ออกแบบแล้วเนี่ยจะต้องหาผู้ควบคุมงานค่ะ ผู้ควบคุมงานก็จะเป็นเรียกว่าเป็นบริษัทอีก step หนึ่งที่ต้องมาลงนามในสัญญานะคะกับผู้ว่าจ้างก็คือสตง.นะคะที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมงานหรือว่าเรียกว่าทำหน้าที่ consult อะไรเงี้ยค่ะซึ่งสุดท้ายก็ได้บริษัทกิจการร่วมค้า PKW นะคะซึ่งมี 3 บริษัทด้วยกันคือบริษัท PN Synchronize จำกัดบริษัทวอและสหาย Consultant จำกัดและบริษัท KP Consultant จำกัดนะคะมีการลงนามสัญญาจ้างเมื่อ 14 มกราคม